สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพลงแฟนเก่าครับ เริ่มจาก 2ครับ 2 2 4 6 ทีนี้6 6ก็จะดันสายลงครึ่งเสียงครับ ดันแล้วก็คืนมา แล้วก็4 6 7โอเค แล้วก็6 7สไลด์ดิด6 7แล้วก็7สไลด์ไป9ครับ7 9 9สไลด์ไป11 9 11 14 11 14 16 14 15 17แล้วก็15 17 17ดันสาย แล้วก็ดันสายที่17นะครับ คืนมาแล้วก็15 16ต่อไป14 16 14แล้วก็14ตบ16 แล้วก็16แล้วก็14 2ครั้ง แล้วก็18 17 16 14 14แล้วก็เป็น14 13 14 13 14 14สไลด์ไป17แล้วก็ดันสายที่17แล้วก็ดัน17อีกครั้งนะครับ ก็มาที่ช่อง7ดันสายแค่นิดเดียว แล้วก็9 7 9 9สไลด์ไป7ต่อไปแหลกนะครับแหลกมาที่ช่องที่12แล้วก็10 10 10แล้วก็ ลูดไป8อ่ะ10 10 10 10ลูด แล้วก็8 8 8 8 8 4ครั้ง ต่อไป7 7 2ครั้งแล้วก็ครั้งที่3นี่จะตกมา8นะครับ7 8 7แล้วก็5นี่รูดมา3นะครับ ต่อไปก็ ดีด5รูดไป14ครับแล้วก็เป็น14ตกมา15แล้วก็ดันสายที่17นะครับ ต่อไป7แล้วก็5 7 5 7 5 7 6ดันสาย4ต่อไป5สไลด์มา7 7 7 7 9 10 9 7แล้วก็สไลด์ไป5 8 18นะครับสไลด์หมดเลย ขอบคุณครับ